สวัสดีครับ ผมบอยหลอยจังนะครับ วันนี้จะให้ชม Yu-Gi-Oh ตอนที่ 5 นะครับ ตอนไม่ฉันไม่ให้นายดูการ์ด Exodia บนมือของฉันหรอก ไปเชิญรับชมกันได้เลยครับ
君のデッキには海馬くんを倒したカード、エクゾディアも入れてあるんだろう。
ได้ยินว่านายมีการ์ด Exodia ที่ใช้ปราบไคบะคุงอยู่ด้วยใช่ไหม
見せてくれない？
ขอดูหน่อยได้ไหมการ์ด ในตำนานนั่นน่ะ
その幻のカード。
ไม่
遊戯、今ここでお前にデュエル
ยูกิตอนนี้ฉันจะมาท้านาย duel
申し込むぜ。デュエル。
duel
僕のカードはキラー。
ตาของฉันคิลเลอร์บี
何がおかしい？
ทำอะไร เอ็กโซเดียออกมาแล้ว
まさか。
ไม่น่าเชื่อ จบไปนะครับอีกหนึ่งตอน ก็จริงๆในหนังสือมันก็ไม่ควรเอาการ์ดไปให้ ชื่ออะไรแล้วนะ นึกชื่อมันไม่ออก ตัวนักเล่นการ์ด แมลงอ่ะไม่ควรเอาการ์ด Exodia ไปให้มันดูตั้งแต่แรกแล้วครับ มันถึงเอาไปโยนทิ้งทะเลหมด ก็ถ้าไม่โยนทิ้งก็คงจะจบแบบนี้ครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม